ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง peary_official นั่นเองจ้าวันนี้ก็คือมาแบบไม่ใช่สายฝอหรอกแต่อยู่ดีก็แบบอยากจะลองใส่คอนแทคเลนส์ตัวนี้ ซึ่งเป็นคอนแทคเลนส์ที่แกะมาลองใส่นะคะ ก็เป็นของคาวาอี้ตัวนี้เลยนะคะ สีชื่อว่า Mini Olivia Gray นะคะ นี่เห็นไหม สายตาสั้น 800 เลยนะคะ สีเนี้ยสวยมากนะ ก็สวยนะ มันดูแบบฝอๆดี ถามว่าตัวเองแต่งหน้าฝอขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ แต่ก็ซื้อสิ่งนี้มาทำไมก็ไม่รู้แต่มันสวยดีนะคะ ก็เลยแบบเอามาลองใส่ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาลองที่ดัดขนตาตัวหนึ่งกัน ซึ่งตัวนี้ซื้อมาได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะ เอ้ย ใช้แล้วแต่ยังไม่ได้มารีวิว คือตั้งใจจะมาทำคลิปแหละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเอามาทำคลิปสักที ซึ่งวันนี้ก็ได้ฤกษ์พอดีนะคะเลยเอามาทำคลิปเป็นของ 4u2 นั่นเองจ้า นี่เลยนะคะ แพ็กเกจเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ในราคาประมาณ 99 บาทประมาณนี้นะคะ ก็ราคาดีราคาโดนเลยนะ ตัวที่ดัดขนตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคนะ ก็ไม่ได้ดูแบบกองแกงขนาดนั้นนะคะ ตัวที่ดัดขนตาก็พอมีน้ำหนักอยู่บ้างนะ แล้วก็จะได้ตัวแถมนะคะ เป็นยางเอาไว้สำหรับเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองดัดขนตากันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอ move เข้ามาใกล้ๆกันอีกนิดนึง โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ move กันมาใกล้กันอีกนิดนึงแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยว มันก็ดูแบบต่ำๆไป เดี๋ยวเอาขึ้นหน่อยนะขนตาตอนนี้มันก็แบบมีความงอนในระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการดัดขนตากันเลยจะว่าไปคอนแทคเลนส์ก็สวยอยู่นะอาน่าแบบซื้อไปแต่งแบบใส่ฝอนะคะ ที่ดัดขนตาตัวนี้เข้าเบ้าแพรพอดีเลยนะ มันมีความแบบเขาเรียกอะไรป้าเนาะ กำลังพอดีเลยอะแต่ว่าสิ่งที่ขัดใจหน่อยนึงอะคือเขาเป็นขาแบบนี้นะ ไม่มีสปริงนะคะ ฉะนั้นเวลาเราแบบจะดัดเนี่ยมันจะต้องออกแรงหน่อยนึงนะคะ แล้วเวลาเราออกแรงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเคลื่อนออกจากตำแหน่งเดิมที่เราดัดได้นะคะ ฉะนั้นก็ใครที่เป็นมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยแพรคิดว่ามันก็อาจจะแอบใช้ยากนิดนึงนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดเป็นสปริงเลยเนี่ยเราไม่ต้องใช้แรงเยอะ ฉะนั้นการดัดเนี่ยอาจจะยังคงที่ของมันได้อยู่ แต่พอเราออกแรงปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบอย่างเงี้ยเห็นไหม เราก็จะเริ่มแบบมือสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอดัดออกมาแล้วเนี่ยขนตามันงอนกว่าเดิมอีกนะทุกคนเห็นไหม ก็โอเคเลยนะแต่ว่าสิ่งที่แพรแบบรู้สึกขัดใจก็อย่างที่แพรบอกเลยก็เป็นเรื่องของสปริงนะคะอันนี้ก็ถ้าเกิดมันมีสปริงอีกหน่อยหนึ่งก็ดีเลยนะแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะคะไม่ได้แบบงองแงงกองแกงนะคะทุกคนแล้วก็ทรงสวยนะแต่อยากให้มีสปริงนิดนึงนะคะมันก็จะได้แบบ ไม่ต้องออกแรงตอนที่มันต้องถ่างออกนะ โอเคเดี๋ยวเรามาปัดขนตาแล้วก็มาสรุปกันนะคะคลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีอะไรนะเพราะว่ามารีวิวตัวที่ดัดขนตา 4u2 ให้ทุกคนได้ดูกันเฉยๆนะจ๊ะเดี๋ยวก็ไปลองดัดขนตากันนะคะ ตอนนี้นะคะแพทก็ดัดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นการดัดขนตาด้วยตัวนี้เลยนะคะของ 4u2 นะคะเฮ้ยลืมบอกชื่อเดี๋ยวก็ชื่อว่า Curl Up 4u2 นะคะ Mascara ของ Browit ตัวนี้เลยนะคะก็ได้ขนตามาประมาณนี้นะคะทุกคนมันโอเคมากนะแล้วกับราคา 99 บาทอะเหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งแบบหัดมาลองดัดขนตาอะไรอย่างนี้นะคะราคา 99 บาทแล้วมันราคาถูกด้วยนะแต่ว่าแอบขัดใจนิดนึงอย่างที่พาบอกไปตรงที่เขาไม่ได้เป็นสปริงมาให้นะคะมันก็เลยแบบจะต้องออกแรงในการ ดัดสักเล็กน้อยพอเราออกแรงปุ๊บเนี่ยมือเราก็จะไม่นิ่งมันก็จะแบบมีการเคลื่อนของมือกันเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นก็ อันเนี้ยก็เป็นอะไรที่แบบนิดนึงนะทางนี้ทางนั้นเนี่ยแพรจะบอกว่าที่ดัดขนตาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแบรนด์ไหนที่ทำได้ดีที่สุดแล้วก็ทำได้แบบแย่ที่สุดเพราะว่าที่ดัดขนตาเนี่ยมันอยู่กับการเข้าไปในรูปตาของเรานะคะส่วนตัวแพรเลยนะแพรมองว่ามันก็รับกับบริเวณเบ้าตาของแพรได้โอเคเลยนะคะที่ดัดขนตาตัวนี้นะคะแพรก็สอยมาในราคา 99 บาทนะคะถ้าใครสนใจก็ไปลองดูที่ Shopee หรือไม่ก็ที่เพจของเขาหรือไม่ก็ Official ใน Shopee ก็ได้นะคะก็ลองดูเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะสำหรับคนที่แบบอยากได้ที่ดัดขนตาดีๆสักอันหนึ่งนะคะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวอะไรกันอีกเดี๋ยวเราก็มาคอยติดตามกันนะคะคือจะบอกว่ามันมีของที่จะรีวิวอีกเยอะเลยนะแต่ก็ยังไม่ได้เอามารีวิวสักทีเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจจ้ะ <laughs> งั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย